ถึงคนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลำดับที่ 4 ค่ะ
ลำดับที่ 4 ยังเป็นสุภาพสตรีอยู่นะครับเธอจะมาในเพลง
ค่ะ
Power of Love ในเวอร์ชันของเซลีน ดิออนครับ
พบกับคุณวัลภาทับแสงอีกครั้งค่ะ
The whispers in the morning of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. Lost is how I'm feeling, lying in your arms. When the world outside is too much to take, that I wins when I'm with you. Even though there may be time, it seems I'm far away. Never wonder where I am, 'cause I am always by your side. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach Me, I do all that I can. We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. The sound of your heart beating made it clear suddenly. The feeling that I can't go on is light years away. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. We're heading for something, somewhere I'll never be. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. The power of love. The power of love. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. Of love.
สวัสดีค่ะ
คุณแอมใหญ่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักคุณพี่แอมไหมฮะ
คุณวัลภาทับแสงนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้แอบได้ยินเพื่อนๆเรียกคุณแอมว่ายูยี่เนี่ยค่ะไม่ทราบว่าเป็นยังไงมายังไงกันคะ
ตอนประกวดนี่นะคะตอนไปเข้าค่ายกันนะคะจะมีอยู่2แอมก็คือแอมเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
แล้วแบบว่าเพื่อนๆจะเรียกแอมคือหัน twin เลยค่ะหันคู่ก็เลย
อืมค่ะค่ะ
ครับ
นักร้องเข้าประกวดคนที่10นะคะเป็นคนตั้งให้คุณหนุ่ยก็เห็นว่า
อ๋อค่ะ
ผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมสีน้ำตาลหน้าตา
อืม คล้ายๆเหรอคะ
คล้ายๆ <laughs> อย่างนั้นไหมคะ
ครับ
ก็เลยเรียกว่ายุยี่จะได้จำได้ง่ายๆค่ะ
เป็นนั้นว่าชื่อนี้ได้มาจาก Music Camp
ค่ะ
ค่ะ
จากการที่ไปเข้า Music Camp เนี่ยคุณแอมได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ถ้าจะบอกว่าประโยชน์ กับตัวแอมเนี่ยนะคะมันมากซะจนบอกไม่ถูกว่าอะไรบ้างแต่ที่เน้นๆเลยก็คือว่าเราได้รู้จักคำว่าสามัคคีคืออะไรนะคะแล้วก็ความรักคืออะไร
ความผูกพัน
ความผูกพันคืออะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ได้ประโยชน์มาหลายอย่างทีเดียวนะครับผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณวัลภาทับแสงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะคุณวรภาขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ